ต่อเติมหลังคาชูสนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เรามาทำงานเป็นหลังคาคิ้วสามชั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือด้านบนเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองค่ะไปเรียกง่ายว่าคิ้วสามชั้นละกันไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้อ่ะในราคาตรงนี้พูดถึงราคาก่อนเลยแล้วกันว่า เราอะทำเป็นคิ้วสามชั้น แล้วก็งานเสาแต่งแบบเนี้ย แบบเนี้ยโดยการที่วางเรียงกันเป็นแบบเนี้ยค่ะเสา เสาสี่ คูณสอง เรียงกันห้าต้นนะคะทั้งสองฝั่งเนี่ยเป้คิดในราคาทั้งหมดที่รวมแล้วตารางเมตรละ สองพันสองร้อย เป็นคิ้วสามชั้นด้วยบ้านลูกค้าหลังนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูในเวลาที่เป้เป้คิดราคาให้ลูกค้าเนี่ยเป้คิดตามความเป็นจริงเลยคือหมายความว่า พอเวลาที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเป้ก็จะหารเอาตรงนู้นความยาวฝั่งนู้นแล้วก็ความยาวฝั่งนี้บวกกันแล้วหารด้วยสองแล้วก็คูณด้วยความยาวของหน้าบ้านคือเป็นราคาจริงคือคิดราคาจริงคือราคาให้ตรงตรงตามขนาดที่จริงที่สุดแล้วกันนะแล้วก็ด้านบนอ่ะในราคาตารางเมตรสองพันสองเนี่ยเป็นแปรคู่นะเป็นแปรคู่แล้วก็ แถมไฟให้ด้วยนะคะไฟที่ไปแถม ให้แล้วก็เป็นเสาแตก ท่อน้ำแถมตะแกรงกันในไม้ส่วนของรางน้ำเนี่ย ส่วนของรางน้ำอ่ะ ปกติแล้วเป้จะแถมเป็นรางน้ำเมทัลชีทนะคะแต่ว่าแนะนำลูกค้าว่าซื้อเพิ่มนิดนึงดีกว่าเพราะว่าอย่างอย่างหน้าบ้านเนี่ยสมมุติว่าหน้าบ้านลูกค้ายาวห้าเมตรใช่ไหมคะของเราคิดเมตรละเจ็ดร้อยเมตรละเจ็ดร้อยเนี่ยห้าคูณ ร้อยก็คือสามพันห้ามันคุ้มกว่าเพราะว่าบางทีรางน้ำเมทัลชีทแบบมันอยู่ได้ไม่ถึงสามปีมันผุละถ้ามันผุปุ๊บเนี่ยถ้ามันไม่ผุทุกที่แบบผุบางที่ถ้าเกิดว่าผุเนี่ยเวลาที่ต้องการเปลี่ยนอ่ะมันต้องรื้อแผ่นออกมาทำให้ยากใส่รางน้ำสเลสสามศูนย์สี่ไปเลยดีกว่าเสียตังค์เพิ่มนิดนึงแต่ว่าคุ้มกว่านะคะ ถามว่าถ้าถามว่าทำไมไม่แถมให้นะคะ ขาดทุนนะจ๊ะ บ้านลูกค้าหลังนี้นะคะทำทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะเดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันหลังบ้านลูกค้าเพิ่งปูกระเบื้องเสร็จเราจะไม่เข้าไปเหยียบของลูกค้าเราจะถ่ายด้านนอกเอาแล้วกันเนาะด้านหลังบ้านเนี่ยก็เป็นเสาแตก เหมือนกันนะคะด้านหลังบ้านลูกค้าก็ทำเป็นคิ้วสามชั้นเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ ลูกค้าทำเป็นอยากที่แบบว่า เอาดอกไม้ต้นไม้ไม้เลื้อยดอกไม้แขวนเวลาเข้ามาแล้วอารมณ์แบบว่า morning routine แบบนั่งจิบกาแฟสบายใจแล้วมีดอกไม้นะคะอารมณ์ floral แล้วกันนะแล้วก็ตรงนี้ด้านในนะคะเราก็ใส่เสาแต่งให้ลูกค้า แต่ว่าเราใส่เสาแต่งแบบหน้าบ้านไม่ได้เพราะว่ามันจะดูเกะกะไปก็เลยเลือกเสาแต่งขนาดมินิมอลมาตรฐานของเราที่เรามีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ด้านหลังเราก็ใส่แปรงคู่แล้วนะสแตนเลสคือทุกอย่างไฟเราแถมให้ลูกค้าด้านหลังลูกค้าเลือกติดไฟเป็นสีขาวนะคะเพราะว่าเพราะว่าเป็นสีขาวเปิดทำอะไรหลังบ้านแล้วกันนะคะแล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยลูกค้าเลือกติดเป็นไฟสีส้มเพราะว่าเวลาสีดำส้มกลางคืนมันดูมันดูเป็นอารมณ์แบบโรแมนติกแล้วกันนะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยเราก็ทำเป็นแขนค้ำเพราะระยะยื่นอ่ะยื่นแค่เมตรห้าสิบนะคะ ยื่นแค่เพียงเมตรห้าสิบก็เลยทำเป็นแขนค้ำให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ความยาวของด้านนี้คือต่อเติมเพิ่มนิดนึงเพราะว่าฝนตกแล้วมันสาดเข้าตรงนี้ไปตรงเสานั้นประมาณสามเมตรนะคะ แล้วก็ยื่นอ่ะระยะยื่นอ่ะเมตรห้าสิบนะคะคือ โซนชลบุรีอ่ะ ด้วยความเป็นดินแข็งเลยไม่ได้ลงเสาเข็มด้วยความชลบุรีอ่ะดินแข็ง ตรงนี้ที่เราลงอ่ะเราก็จะขุด footing ให้ลูกค้าเป็นเสาแต่งเนี้ยขุด footing ให้ลูกค้าห้าสิบคูณห้าสิบนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ทำฐานปูนไว้เพราะว่ามันต้องเป็นต้องทำฐานปูนเพื่อที่ว่าไม่ให้ตรงนี้มันโดนกับโดนกับน้ำโดยตรงทางที่ตรงนี้เป็นเหล็กกำมะไนก็จริง แต่ว่าเราก็ทำฐานปูนให้สวยงามดีกว่านะคะ แนะนำว่าต้องทำเพราะว่าไม่งั้นถ้ามันถ้าตรงนี้มันเป็นสนิมมา มันจะไม่ปลอดภัย ค่ะ ท่อน้ำทิ้งนะคะท่อที่ตรงนี้ ขนาดเป็นสองนิ้วครึ่ง รางน้ำสแตนเลสนะคะ ตรงนี้เราใช้รางน้ำสามศูนย์สี่สิบแปดเซน ตรงนี้เนี่ยก็จะพอเวลางานที่ออกมาเวลาที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนสี่เหลี่ยม คางหมูเนอะ มาเราพยายามทำให้ให้ทำตรงจบกับกำแพงกำแพงบ้านนะคะ ดีกว่าเนอะลองนึกลูกค้าลองนึกภาพนะคะ ถ้า ถ้าเราทำถ้าทำตรงอ่ะ แล้วแบบว่าไม่ balance กับตรงด้านหน้าของกำแพงบ้านอ่ะ มันบ้านมันจะดูแหว่งแหว่งก็เลย แนะนำลูกค้าว่าตรงนี้ทำเต็มให้มันดูขนาดกันหน้าบ้านมันจะสวยกว่ากันนะคะ ลูกค้าลองดูไกลๆมันจะสวยกว่าถ้าเราทำเป็นเป็นเป็นตามสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นฉากไปเลยอ่ะมันจะดูบ้านแหว่งมันจะไม่สวยถ้าเป็นแบบเนี้ย มัน มันจะดูเต็มเต็มมากกว่า นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เป็นระยะยื่นที่บอกมาพอมองมาแล้วตรงเนี้ยเนี่ยแม่ก็ใส่เป็นคิ้วสามชั้นเหมือนกันเพราะว่าให้งานมันดูเป็นชิ้นเดียวกัน
ตอนปีใหม่เลย
เพราะตรงที่ต่อตรงนี้ค่ะ มันจะดูมันจะดูงานสวยแล้วก็เป็นชิ้นเดียวกันใส่เป็นสามชิ้นระยะยืดออกมา
นี้ตอนปีใหม่รู้ไหมเนี่ย
ตรงนี้ก็คือหนึ่งจุดห้าพอออกมามันก็เพื่อบังฝนได้ช่วยบังฝนได้
สีเหลือง เหลืองขาวอ่ะ
แล้วก็สีหน้าบ้านลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ ส่วนหลังบ้านลูกค้าขอเป็นสีดำด้านก็เลยลูกค้าชอบความเป็นสีดำเงานะคะ
เอามาดูก่อน ขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมา
ในความเป็นสีดำเงาเนี่ยมันจะฟ้องทุกอย่างเลยเพราะสีมันชัดมากนะคะ มันจะฟ้องรายละเอียดของการเชื่อมอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะก็ลูกค้าชอบสีดำเงาก็จะให้ลูกค้าแล้วกันนะคะ โอเคบ๊ายบาย thank you.